ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยกับทางร้านวิเชียร เชียงกงนะครับ วันนี้ทางร้านของเรานะครับ ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถสตาร์ด้านะครับสตาร์ด้าปี 43 นะครับสตาร์ด้า 4 วินปี 43 นะครับ สภาพรถนะครับ มาดูสภาพเลยนะครับเดี๋ยวเราเปิดราคากันก่อนก็ได้นะครับ คันนี้เราเปิดราคาที่ 69,000 บาทนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอน ทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนะครับ ตัวนี้จะเป็น four wheel นะครับ ไฟตาไฟเลี้ยวออกหมดนะครับเดี๋ยวจะพามาดูเครื่องทีหลังนะครับรีวิวให้ดูก่อนนะครับตัวนี้ฝากระโปรงก็จะมีรอยขูดนะครับ สีเดิมบางนะครับ ตัวนี้นี่ครับ ราคา 69,000นะครับผมทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนี่ครับ สภาพกันชนหน้าไฟท้ายอะไรเต็มหมดนะครับ ป้ายสารคามนะครับนี่ครับสภาพนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้น่าจะเป็นขอบ 15 นะครับ ขอบ 15 ล้อแม็กตัวนี้4x4 four wheel นะครับ four wheel ใช้ได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับมาดูสภาพเลยนะครับ ประตูก็จะมีรอยบุบยุบนิดนึงนะครับ ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ ขาย 69,000 นะครับใช้งานได้นะครับ เอกสารมีพร้อมโอนนะครับนี่ครับ เรายังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ นี่ครับนี่ครับ ติดชึ่งเลยนะครับติดได้นะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูอีกทีตัวนี้แอร์เรายังไม่ได้เติมน้ำแอร์ยาแอร์นะครับจะมีลมออกถือว่าใช้ได้นะครับ ระบบภายในสวยกิ๊กนะครับสำหรับสตาร์ด้ารถคันนี้นะครับ four wheel นะครับนี่ครับมาดูนะครับ four wheel เข้าได้หมดนะครับ ตัวนี้เข้าไม่ได้เฉพาะเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้2 3 4 5เข้าได้หมดนะครับ เกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้นะครับ ตัวนี้นี่ครับสภาพนะครับ ภายในสวยกิ๊กไม่มีเครื่องเสียงมีนะครับ แต่ไม่น่าจะติดครับ ตัวนี้นี่ครับ สภาพภายในสวยกิ๊บเลยครับ ครบทุกอย่างนะครับ สภาพภายในนะครับราคาแค่ 69,000 บาทเองนะครับ เกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้นะครับ เข้าได้เริ่มจากเกียร์สองนะครับสตาร์ด้า four wheel คันนี้นะครับ ประตูนะครับ ประตูปิดเปิดได้นะครับ นี่ครับหมุนกระจกขึ้นได้นะครับ ตัวนี้เลี้ยวซ้ายขวาของกระจกข้างได้หมดนะครับฝั่งซ้ายก็ต้องไปกดด้านโน้นนะครับ ตัวนี้กดด้านซ้ายประตูไม่ลงนะครับราคา 69,000 ใบเทานะครับ รีบจองรีบด่วนนะครับ ราคาถือว่าถูกมากนะครับรถคันนี้นะครับ ช่วงล่าง four wheel ใช้ได้หมดนะครับ คัสซีสวยนะครับ เลขซีตัวนี้นะครับ เลขซี นี่ครับเลขคัสซี เอกสารพร้อมโอนนะครับป้ายสารคามนะครับ ถือว่าไปใช้งานได้เลยนะครับ ถ้าก็เก็บรายละเอียดเกียร์หนึ่งนิดนึงนะครับ ก็เข้าไร่เข้าสวนได้แล้วครับ ราคาแค่ 69,000ใบเทานะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ฝาท้ายนะครับฝาท้ายยังไม่ได้ทำสีนะครับ ตัวนี้ ฝาท้ายล็อกไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ล็อกไม่อยู่ ท่องใบฝาท้ายล็อกอยู่ปะ ฝาท้ายล็อกอยู่ครับ ฝาท้ายล็อกอยู่นะครับนี่นะครับ สภาพนะครับ ประมาณนี้กันชนนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนครบนะครับ คัสซีไม่มีรอยที่ตีนะครับ มาดูด้านข้างตัวนี้ก็จะมีรอยขีดข่วนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรอยบุบนะครับ นี่ครับสภาพเดิมๆบางๆเลยนะครับสำหรับสตาร์ด้าโฟวิน 4x4 คันนี้ครับ มี roll bar ให้ด้วยนะครับ 69,000 บาทนะครับ ใบเทานะครับ นี่ครับสภาพนะครับ ก็มีรอยขีดข่วนนิดนึง หรือว่าเอาไปใช้งานเลยก็ได้นะครับรถคันนี้ ประตูปิดเปิดนะครับจิ๊บเลยครับจิ๊บเลยนะครับคันนี้ มาดูสภาพเลยนะครับ นี่ครับ ฝั่งโน้นเราจะกดไม่ได้มันจะกดได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับ ถือว่าของครบนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ นี่ครับ สภาพเก๊ด้านในนะครับเบิ้งข้างในน้ำเปิดเก๊น้ำ สวนบูมแบบครับรถคันนี้ราคา 69,000ใบเทานะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ รีบเร็วรีบจองนะครับรถคันนี้นะครับ หรือว่าจะไม่ใช้เกียร์หนึ่งใช้เริ่มจากเกียร์สองไปก็ได้นะครับ ไม่มีรอยผุนะครับ ประตูด้านในด้านนอกนะครับ ถือว่าสวยนะครับตัวนี้ เบิ้งเกียร์โฟนะ ครับโฟวินใช้ได้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ตัวนี้ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แอร์ไม่เย็นนะครับ ไม่ผุนะครับ ตัวนี้ไม่ตัวนี้ไม่แตกนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพประมาณนี้นะครับ
ถือว่าเต็มนะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าเต็มสูตรเลยนะคะ เปิดเบิ้งเครื่อง
เบิ้งข้างหน้าก่อนนี่ครับข้างหน้าครบหมดแล้วนะครับ หัวหน้าเปิดเบิ้งเครื่องนะ นี่ครับมาดูสภาพเครื่องเลยครับเครื่องสวยจริงๆนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่มีรอยรื้อเลยนะครับ ตัวนี้สตาร์ด้าโฟวิวนะครับ ครบหมดเรียบร้อยนะครับ มาดูสภาพเครื่องแห้งๆจิ๊บๆเลย สตาร์ทเครื่องได้ปะ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ เอาหัวหน้าเจ้าเปิดนี้เลย
ถือว่าไม่แพงนะคะ ลูกค้า
เปิดนะ เปิดเลย นี่ครับ อ๋อน้ำมันพุ่งปีเลยเครื่องดี ครับน้ำมันมันจะขาดออกนี่เครื่อง เบื้องหน้า น้ำวนดีนะครับ เครื่องไม่มีไอนะครับดูแล้ว พอดีเราเปิดนานไม่ได้ครับน้ำมันมันจะกระเด็นนะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเร่งเครื่องนะ เปิดไฟนะเด้อ เอาปิดน้ำก็เนาะ เพื่อหลังจากการ
ถือว่าเครื่องสุดยอดนะคะ ลูกค้า
เครื่องดีครับ นี่ครับฝาโปรโคดีบอยที่ถูกมาแล้ว
ราคาแค่ใบเทานะคะ
ขึ้นไปทั้งรถเลยกับเปิดไฟหลอกไฟเลี้ยว เปิด
ไฟออกหมดนะคะ ระบบไฟออกหมดเลยนะคะ ลูกค้า ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาออกนะคะ ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ แค่ 69,000 บาทนะคะ คันนี้ รีบโทรรีบจองเร็วๆเลยนะคะ ของดีจากทางร้านวิเชียรเซียงกงของเราค่ะ ได้มาไม่บ่อยนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจ ไม่ติตรงตำแหน่งที่ว่าเกียร์หนึ่งเข้าไม่ได้ นอกนั้นใช้ได้หมดนะคะ เริ่มจากเกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5แล้วก็เกียร์ถอยนะคะ ลูกค้าใช้ได้หมดเลย ราคาไม่แพงนะคะ ลูกค้าคันนี้ราคาไม่แพงสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ ลูกค้า
เดินหน้าถอยหลังก็ได้เลย
รับประกันใช้งานได้ดีเกียร์โฟก็ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ราคาแค่
ก็ต้องมีไฟเลี้ยวแล้วเดี๋ยวไฟมาหนาเลย
69,000 บาทนะคะ เข้าไร่เข้าสวนไปตลาดไปอะไรได้หมดไปในเมืองได้หมดนะคะ ลูกค้าคันนี้ ใช้งานได้จริงได้หมดเลยนะคะ ให้เร็วให้ไวเลยนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจคันนี้ รีบโทรรีบจองค่ะ พอดีเราเข้ามาเราก็รีบรีวิวลงให้กับลูกค้าที่สนใจนะคะ ของดีของถูกคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังไฟเบรกก่อนนะคะ เบิ่งไฟเบรกอย่าเบรกดู นี่นะคะ ไฟเบรก เต็มสูตรเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ไม่มีที่ติเลยนะคะ สมกับราคา 69,000 บาทนะคะคันนี้ ระบบกระจกไฟฟ้ายังใช้งานได้หมดเลยนะคะ ลูกค้า
ถอย
ดูบัง ใช้ไม่ได้แค่เกียร์หนึ่งเกียร์เดียวนะคะ ลูกค้าเราบอกก่อนนะคะ ว่าคือเกียร์หนึ่งแค่เกียร์เดียวนะคะ นอกนั้นใช้ได้หมดนะคะ ลูกค้า ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ค่ะ ลูกค้าเกียร์หนึ่งส่วนมากก็เข้าเกียร์สองไปเลย
ครับ ร้านของเรานะครับร้านของเราตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ รีบโทรรีบจองเร็วด่วนนะครับสำหรับสตาร์ด้าโฟวินคันนี้นะครับ เอกสารพร้อมโอนมีให้เรียบร้อย ทะเบียนขาดเกิน 3 ปีนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางร้านของเราด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ